จีนประกาศไม่กลัวอเมริกานะครับพร้อมจะดันกฎหมายฮ่องกงเต็มที่ฮะจะเป็นไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับในคลิปนี้จะพูดถึงความขัดแย้งที่แบบโอ้ยหนักหน่วงมากขึ้นของอเมริกาและก็จีนนะฮะคืออันนี้ผมว่าเป็นเรื่อง topic หนึ่งที่ยิ่งกว่าโควิด สิบเก้า นะครับหากมองตามยุทธศาสตร์จริงๆตอนนี้เนี่ยทั้งสองประเทศเองก็เลือดออกเยอะนะครับหลังจากเหตุการณ์ไวรัสหรือเรื่องเศรษฐกิจต่างๆเองก็ตามนะครับซึ่งก่อนหน้าโควิดเนี่ยหลายคนจะเห็นว่าเฮ้ยทางจีนเองเนี่ยก็มีเรื่องของแบบโดน trade war ยังหนักหน่วงถูกไหม เอส เอ็ม อี ในแต่ละประเทศเนี่ยคือกระทบแล้วนะครับซึ่งอเมริกาเองก็ไม่ใช่ว่าจะไม่กระทบนะก็กระทบเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยใครทนเจ็บได้มากกว่าใครอึดกว่าหรือยืนระยะได้มากกว่าเนี่ยอาจจะเป็นผู้ชนะไปนะครับเพราะว่าในศึกนี้เนี่ยอาจจะไม่มีเบอร์หนึ่งถึงสองคนครับหากใครได้ติดตามข่าวก่อนนั้นเนี่ยคุณจะเห็นว่าทางอเมริกานะครับได้ร่างกฎหมายมากมายเนาะที่แบบเป็นปรปักษ์กับจีนเล็กๆกันนะฮะอย่างเช่นอุยกูร์ครับคือมีกฎหมายสิทธิมนุษยชนในมณฑลซินเจียงนะครับหรือประชาชนชาวอุยกูร์ที่จะคนรู้จักนั่นเองนะครับซึ่งถ้ามีนักธุรกิจคนไหนที่แบบเกี่ยวข้องการละเมิดสิทธิมนุษยชนตรงนี้เนี่ยจะถูกแบนและถูกอายัดทรัพย์ในอเมริกาด้วยครับแต่ไม่จบเท่านั้นครับมีเรื่องของทางไต้หวันอีกครับผู้นำของไต้หวันตอนนี้ก็ดูเป็นจากทางฝั่งอเมริกานะครับแล้วก็มีการแบนหัวเว่ยนะฮะและมีนโยบายในการนำไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์หรือว่าโรงงานผลิตชิปบริษัทผลิตชิปเนี่ยย้ายไปอเมริกาด้วยนะครับและล่าสุดนะครับทางสวในอเมริกาเนี่ยทำการร่างกฎหมายและทำดันกฎหมายชุดนี้อย่างหนักเลยนั่นคือกฎหมายการปกป้องนะครับผู้ประท้วงในฮ่องกงนะฮะว่ากันว่าถ้าหน่วยงานไหนของจีนเนี่ยนะครับทำการออกกฎหมายผลักดันในการแบบ ยับยั้งนะครับต่อต้านผู้ประท้วงฮ่องกงเนี่ยฮะจะถูกแบนนะครับถูกคว่ำบาตรนะครับและรวมถึงนะฮะแบงก์อะไรก็ตามที่สนับสนุนหรือทำธุรกรรมกับหน่วยงานนั้นจะโดนด้วยครับซึ่งถ้าพูดกันตามเหตุการณ์เนี่ยก่อนหน้านี้ครับคุณจะเห็นว่าจีนเนี่ยทำการโอนอ่อนเนาะมีการใช้ไม้อ่อนหรือการการยอมนะเช่นการค้าเฟสหนึ่งเนี่ยจีนก็สัญญาว่าจะทำตามนะครับแล้วก็มีการยอมทุกอย่างเพื่อให้การค้าของจีนมันมันขับเคลื่อนไปได้นะครับถึงแม้ว่าจะมีข่าวเรื่องการ sanction ถึงแม้จะมีข่าวเรื่องการถอดถอนหุ้นต่างๆของจีนที่อยู่ในอเมริกาก็ตามนะครับซึ่งอันนี้ยังถือว่ายอมได้นะแต่สิ่งที่เป็นฟางเส้นสุดท้ายและเป็นสิ่งที่ตึงเครียดจริงๆเนี่ยนั่นคือเรื่องของฮ่องกงฮะทางการจีนเนี่ยไม่ยอมนะครับกับการที่จะปลดปล่อยฮ่องกงออกไปครับเพราะว่ามันมีหลายด้านมากๆนะครับหนึ่งคือเรื่องของความมั่นคงนะฮะว่าฮ่องกงเองไต้หวันเองหรือแม้กระทั่งรอบๆเนี่ยนะครับมันเป็นจุดยุทธศาสตร์ในน่านน้ำทะเลจีนใต้ครับถ้าฮ่องกงเนี่ยยังถูกแทรกแซงจากชาวต่างชาติหรือว่าไม่สามารถควบคุมได้เนี่ยมันมีโอกาสครับที่จะเกิดเป็นฐานทัพของศัตรูเนี่ยของนานาชาติซึ่งเขาไม่บอกว่าเป็นว่าเป็นใครนะโอเคไหมซึ่งมันสุ่มเสี่ยงเนี่ยเพราะว่ามันอยู่ประชิดที่จีนมากเลยเนี่ยถ้าเขาคุมไม่ได้ปุ๊บเขาต้องถอยร่นออกไปตั้งหลักที่ในตัวแผ่นดินใหญ่ถูกไหมครับซึ่งนั่นน่ะคือความน่ากลัวและสุดท้ายเนี่ยเราก็เห็นว่าความขัดแย้งหรือความผิดพิพาทกันเนี่ยเฮ้ยมันมันรุนแรงขึ้นนั้นมีโอกาสที่จะเกิดเรื่องของอ่าสงครามนะครับถ้าไม่ป้องกันไว้ตัวเองไว้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดจริงๆยังไงก็สู้ไม่ได้ครับ จึงทำให้จีนครั้งนี้เนี่ยมาในรูปแบบที่แบบแข็งกร้าวยิ่งขึ้นนะฮะซึ่งผมเองก็ไม่ค่อยได้เห็นท่าทีที่แข็งกร้าวนี้บ่อยๆนะเพราะว่าเออสไตล์ใครสไตล์มันนะถ้าเป็นโดนัลด์ทรัมป์นี่ก็เห็นแล้วว่าดุดันนะแต่สไตล์ของสีจิ้นผิงเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบไม้อ่อนแบบมวยอ่อนซะมากกว่าสุขุมอะไรอย่างเงี้ยแต่ครั้งนี้เนี่ยจีนทำการแบบประกาศนะครับในการประชุมสภาของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์กว่า สามพัน คนร่วมประชุมนะครับซึ่งเป็นงานที่ใหญ่ระดับประเทศของจีนครับและซึ่งสีจิ้นผิงเนี่ยได้ประกาศว่าเฮ้ยผมจะทำพวกเราจะทำสิ่งที่ต้องการทำนะครับในฮ่องกงนะโดยไม่แคร์ว่าจะเกิดอะไรตามมาข้างหลังนะครับนั่นคือการผลักดันกฎหมายควบคุมนะครับหรือว่ากฎหมายความมั่นคงฮ่องกงนั่นเองนะครับซึ่งถ้ามองน้อยในฮ่องกงเนี่ยฮ่องกงถูก คืนนะครับจากอังกฤษเนี่ยในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะฮะซึ่งก็ถ้าว่าตามประวัติศาสตร์เนี่ยก็คือฮ่องกงถูกส่งมอบคืนให้จีนอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับแต่ความขัดแย้งทางการเมืองฮ่องกงก็ยังมีอยู่ดีครับเป็นสองฝั่งนะฝั่งแรกจะเป็นฝั่งของชนชั้นนำในฮ่องกงนะฮะอีกฝั่งนึงก็เป็นอาจจะเป็นคนรากหญ้าหรือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่ต้องการประชาธิปไตยอะไรประมาณนี้ครับซึ่งการออกกฎหมายต่างๆนานาเนี่ยที่จริงมีนะมีพยายามการดันกฎหมายต่างๆแต่ก็ถูกประท้วงแล้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยการผลักดันโครงการอะไรก็ทำไปได้ด้วยการยากนะครับถ้ามองย้อนหลัง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาฮ่องกงจะไม่มีโครงการอะไรใหญ่ๆที่แบบเป็นรูปเป็นร่างเลยนะฮะจะมีก็ต่อเมื่อสร้างสนามบินนะแต่นั้นก็ต้อง ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วไงครับถ้าเป็นอันใหม่ๆจริงๆเนี่ยฮ่องกงถือว่ายังไม่มีโครงสร้างอะไรที่มันเด่นชัดขนาดนั้นครับราคาอสังหาหรือว่าความเหลื่อมล้ำในฮ่องกงเนี่ยก็ดูรุนแรงนะมันก็ไม่แปลกอะไรที่แบบคนที่แบบรากหญ้าหรือว่านักศึกษาคนรุ่นใหม่เนี่ยจะออกมาประท้วงไม่เห็นด้วยกันนะครับประกอบกับว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์นะฮะแล้วก็มีการแทรกแซงจากชาวต่างชาติทำให้จีนเองคราวนี้เนี่ยเฮ้ยไม่ปล่อยแล้วนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยทางจีนให้ฮ่องกงออกกฎหมายเองนะชื่อว่า Basic Law นะฮะแต่ออกไปก็โดนประท้วงมันก็ไม่ได้เป็นที่เป็นอันหรือไม่ได้ขับเคลื่อนนโยบายกฎหมายต่างๆได้ทันทีเนาะครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนจีนจะมานะครับมาควบคุมเต็มตัวมากขึ้นครับก็เพื่อป้องกันการประท้วงหรือการแบ่งแยกดินแดนแยกประเทศนะฮะแล้วก็เรื่องของความมั่นคงเป็นหลักครับซึ่งก็มีนักวิเคราะห์หลายคนก็บอกว่านี่คืออาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายระหว่างอเมริกาและก็จีนก็ได้นะครับและล่าสุดเนี่ยก็จีนก็ทำการแบนสายการบินอเมริกาเช่นเดลต้าหรืออเมริกันแอร์ไลน์ไม่ให้เข้าจีนนะฮะซึ่งทางนี้เนี่ยมันก็โอ้โหขึ้นเลยนะครับเดือดเลยนะครับจะเห็นว่าความขัดแย้งเนี่ยมันเริ่มร้อนแรงขึ้นมันเริ่มกีดกันกันมากขึ้นนะแล้วทั้งสองฝั่งเนี่ยผมเชื่อนะว่าบอบช้ำกันทั้งคู่นะบอบช้ำจริงๆฮะเรื่องเศรษฐกิจหรือเรื่องการเมืองเองก็ตามดังนั้นเนี่ยมันเป็นจังหวะดีที่แบบใครจะล้มก่อนใครจะตายก่อนนะครับก็สรุปคลิปคลิปนี้ครับตอนนี้เนี่ยทางอเมริกาก็ทำการรุกอย่างหนักนะครับทั้งเรื่องของมณฑลซินเจียงนะครับฮ่องกงนะครับไต้หวันนะฮะและแม้กระทั่งการแบนหุ้นจีนในอเมริกานะครับซึ่งอันนี้หนักมากนะจีนเองเนี่ยก็เริ่มตอบโต้นะจากเมื่อก่อนเนี่ยเฮ้ยก็อ่อนน้อมผ่อนปลนนะครับไม่ไม่ลุกมากมากแต่คราวนี้เนี่ยยืนกรานเสียงแข็งว่าเราไม่กลัวอเมริกาเราพร้อมทำทุกอย่างที่ต้องการโดยที่ไม่แคร์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับประกอบกับเริ่มนะฮะตอบโต้ด้วยการแบนสายการบินอเมริกันเนี่ยครับเฮ้ย แน่หนักนะผมอยากให้คนได้จับตานะเพราะความขัดแย้งนี้เนี่ยมันอาจจะนำไปซึ่งอะไรที่เราไม่คาดฝันก็ได้นะครับยังไงก็ให้ระวังตัวทุกคนเนาะศึกษาความรู้ปกป้องความมั่นคงของคุณให้ได้นะครับขอบคุณที่คุณนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong.